ไปต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าพูดถึงรัฐ阿拉斯ก้านะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะพอนึกถึงตัวฉลามวาฬขาว หรือไม่ก็ธารน้ำแข็งนะคะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วมีขุมทรัพย์ตัว
อ่า
LNG ที่ซ่อนอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในมิติของการดึงเม็ดเงินการลงทุนด้วยนะคะ ติดตามกันในช่วงของ Business Insight ค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วมาตรการภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะได้ไปต่อหรือเปล่านะคะ แต่หนึ่งสิ่งนะคะที่เป็นไพ่ใบสำคัญที่โดนัลด์ทรัมป์เขากำลังพิจารณา ก็คือเรื่องของก๊าซส่งท่อ LNG นะคะ แล้วก็ตัวก๊าซ LNG ที่รัฐ阿拉斯ก้านั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์กำลังให้น้ำหนักสำคัญทีเดียวนะคะ ตัว Alaska LNG ค่ะถูกพัฒนาโดย เอ จี ดี ซี นะคะ เอ จี ดี ซี ก็เป็นรัฐวิสาหกิจของทางรัฐ阿拉斯ก้าเองนะคะ วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อผลิตแล้วก็ส่งก๊าซธรรมชาติตอบสนองความต้องการใช้ก๊าซในเชิงพาณิชย์จากพื้นที่ North Slope นะคะที่ได้รับอนุญาตส่งจากคณะกรรมการกำกับดูแลกิจการพลังงานของรัฐบาลกลาง โครงการนี้จะมี สาม ส่วนสำคัญ หนึ่ง ก็คือการสร้างท่อส่งก๊าซความยาว แปดร้อย ไมล์ข้ามรัฐไป สอง คือโรงงานแปรรูปก๊าซและ สาม คือโรงงานแปรสภาพก๊าซให้เป็นของเหลวเพื่อการส่งออกดังนั้นไม่ใช่แค่ใช้ภายในสหรัฐแต่ว่ามีโอกาสที่จะส่งออกไปยังประเทศในแปซิฟิกด้วยโดนัลด์ทรัมป์พูดเลยนะคะบอกว่าปัจจุบันรัฐบาลญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยก็มีการพูดคุยกับภาคเอกชนแล้วก็สนใจที่จะเข้ามาลงทุนแต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะเพราะว่าทั้งสองประเทศนี้เคยพูดคุยมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าการลงทุนก็ไม่เป็นผลสำเร็จญี่ปุ่นเองก็จำเป็นต้องหาวิธีที่จะดึงประเทศในเอเชียเข้ามามีส่วนร่วมและใช้ประโยชน์จากโครงการนี้ให้ได้ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือว่า ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วสำนักข่าวนิกเกอิเคยรายงานนะคะว่าทางมารุเบนีเคยวางแผนศึกษาความเป็นไปได้กับบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของสหรัฐและพันธมิตรซึ่งสำหรับการผลิต LNG ในแหล่งก๊าซธรรมชาติทางตอนเหนือของ阿拉斯ก้านั้นเป้าหมายหลักก็เพื่อสร้างท่อส่งไปยังชายฝั่งแปซิฟิกซึ่งก๊าซนั้นจะแปลงให้เป็นของเหลวแล้วก็ส่งออกไปยังญี่ปุ่นเกาหลีใต้และไต้หวันซึ่งถ้าย้อนไปเนี่ยควรจะเริ่มการผลิตได้แล้วนะคะแล้วก็น่าจะ kick off โครงการได้ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด แต่สุดท้ายโครงการนี้ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จแหล่งข่าวรายหนึ่งเคยรายงานแผนของทางมารูเบนีนะคะบอกว่าเวลาผ่านไปนานหลายปีวันนี้ก็เหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อ LNG ของ阿拉斯ก้าถูกหยิบขึ้นมาในการประชุมสุดยอดอีกครั้งหนึ่งซึ่งทางนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะคะชิเงรุอิชิบะแล้วก็ทรัมป์เนี่ยพูดคุยกันในเดือนกุมภาพันธ์ทีนี้ถ้าพูดถึงขุมทรัพย์นะคะเทียบกับแหล่งพลังงานของญี่ปุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าโครงการนี้แต่ละปีจะมีกำลังการผลิต ยี่สิบ ล้านตันซึ่งคิดเป็นถึงเกือบหนึ่งในสามของการบริโภคทั้งหมดของญี่ปุ่นดังนั้นนะคะ阿拉斯ก้าไม่ได้มีแค่ฉลามวาฬขาวไม่ได้มีแค่หุบเขาน้ำแข็งอย่างที่เราเห็นในภาพแต่ว่าซ่อนความเอ่อเป็น ขุมทรัพย์ด้านพลังงานทั้งน้ำมันดิบแล้วก็ก๊าซธรรมชาติที่ยังไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์อย่างมากทีเดียวค่ะก๊าซธรรมชาติเหลวที่สกัดได้จากที่นั่นนะคะถามว่าแล้วถ้ามีท่อสำเร็จจริงเนี่ยใช้เวลาแค่ไหนการเดินทางนะคะจากรัฐ阿拉斯ก้าไปยังญี่ปุ่นจะใช้เวลาประมาณสักเจ็ดวันด้วยกันนะคะแต่นี่ถือว่าน้อยมากแล้วก็เป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวของการส่งก๊าซธรรมชาติเหลวจากอ่าวเม็กซิโกผ่านคลองปานามาที่สำคัญนะคะก็ไม่ต้องไปเจอคอขวดถ้าเกิดความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ขึ้นไม่ว่าจะเป็นช่องแคบฮอร์มุสหรือว่าทะเลจีนใต้ด้วยนั่นจะเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมคนที่สนใจลงทุนที่ตรงตัวรัฐ阿拉斯ก้าที่เป็นตัว LNG แล้วก็ท่อเนี่ยเลยเป็นญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นก็จะได้ประโยชน์ไปเต็มๆค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับแล้วความท้าทายคืออะไรกันบ้างพอเราเห็น阿拉斯ก้านะครับถ้าเราดูแผนที่ถ้าเกิดว่าเราดูโลกใบนี้นะครับหน้าตาเหมือนส้มแป้น阿拉斯ก้าก็อยู่แทบจะบนสุดเลยก็มีความหมายว่าพื้นที่มันจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นจัดนั่นเองเพราะว่าเป็นช่วงขั้วโลกเหนือก็คือตั้งใกล้ๆกับมหาสมุทรอาร์กติกนั่นเองนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วเวลาถ้าเกิดว่าส่งนะครับเป็นรูปแบบของก๊าซพูดง่ายก๊าซก็คืออากาศแบบนี้นะฮะไม่ได้ทำให้อยู่ในรูปเหลวคือยังไม่ได้ถูก liquefy เพราะก๊าซโดยธรรมชาติก็จะเป็นอากาศแบบนี้ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับไปยังชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาก็คือจาก阿拉斯ก้าลงมาที่แคนาดาแล้วลงเข้าไปที่สหรัฐอเมริกาต้องใช้ท่อส่งก๊าซ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรแหล่งข่าวรัฐบาลญี่ปุ่นบอกว่าคำว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรเนี่ยมันแปลว่าอะไรกันบ้างข้ามเทือกเขาสามแห่งและข้ามแม่น้ำแปดร้อยสายด้วยกันนะครับทีนี้โครงการนี้นะครับก็คือตัว LNG เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคาดว่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐราคาอุปกรณ์และวัสดุก็จะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ก็มีข้อห่วงกังวลแล้วนะครับเกี่ยวกับการตอบสนองที่ไม่สู้ดีจากบริษัทพลังงานเช่น Exxon Mobil ConocoPhillips นะครับแล้วก็พลังงานอื่นๆนะครับที่อาจจะมีผลประโยชน์ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวที่เรียกว่า North Slope นะครับในแง่การค้าขายครับคงไม่มีใครอยากซื้อ LNG ในราคาที่สูงกว่าแม้ว่าทำแบบนั้นอาจจะมีนะครับประโยชน์ต่อความมั่นคงด้านพลังงานก็ตามแต่ทีนี้ประธานฝ่ายการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นครับทัตสึโอะยาสึนาเมะยาสึนางะกล่าวในการแถลงข่าวบอกว่าเราจะประเมินอย่างรอบคอบว่า LNG สามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืนหรือเปล่านะครับขออนุญาตเล่านิดนึงนะครับ LNG เนี่ยที่บอก ก๊าซของมันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ <coughs> อากาศธาตุแบบนี้ <coughs> ก็จะต้องใช้เทคโนโลยีในการที่จะไป liquefy กล่าวคือทำให้มันนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่เป็นของเหลว <coughs> หนึ่งหยดของเขามีความหมายถ้ามันแตกกระจัดกระจายมาเป็นก๊าซแล้วเนี่ยเป็นห้าร้อยเท่าด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ง่ายที่สุดถ้าเกิดท่านอยากจะรู้เรื่อง LNG เยอะขึ้นท่านสามารถเดินทางไปดู พี ที ที LNG ได้สถานีเขาจะบอกเอาไว้หนึ่งหยดก็มีความหมายแตกกระจัดกระจายออกมาแล้วเนี่ยเป็นก๊าซทั้งหมดห้าร้อยเท่าตัวด้วยกันนะครับดังนั้นเขาก็เลยเอาก๊าซซึ่งปกติต้องผ่านท่อก๊าซเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของของเหลวจากนั้นก็บรรทุกเจ้าเรือที่เห็นมาสักครู่นี้ซึ่งมีความใหญ่โตเท่ากับสามสนามฟุตบอลเนี่ยแล้วก็เคลื่อนหน้านะครับในการใช้การขนส่งทางเรือไปยังประเทศเป้าหมายด้วยนะครับทีนี้ครับในเรื่องของการหยิบยกเอาเรื่องของตัว LNG นะครับเข้ามาไว้ในการเจรจาภาษีศุลกากรระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐนะครับตอนนี้สถานการณ์มันทำให้ดูมีความซับซ้อนมากขึ้นแหละครับไม่ใช่เพียงแต่แค่นั้นตอนนี้ทรัมป์มีการประกาศภาษีนะครับในการตอบโต้แยกต่างหากนะครับพันธมิตรทางการค้าสหรัฐกับญี่ปุ่นด้วยถ้าเกิดมีผลบังคับใช้ไปแล้ว จี ดี พี ภายในประเทศที่แท้จริงของญี่ปุ่น <coughs> อาจจะปรับตัวลดลงไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้การซื้อ LNG ของสหรัฐจาก阿拉斯ก้าที่เพิ่มขึ้นและการลงทุนในโครงการนี้นะครับเป็นแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆครับที่ญี่ปุ่นเขาใช้เป็นไพ่ใบหนึ่งในการเจรจาภาษีศุลกากรทีนี้รัฐบาลญี่ปุ่นต้องชั่งน้ำหนักความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้คือ LNG กับความเป็นไปได้ในการหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรนะครับ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวทีนี้มาดูบ้านเรากันบ้างครับเรื่องของ Alaska LNG ปัจจุบันนี้บ้านเราซื้อ LNG มาเพื่อที่จะใช้ในการผลิตไฟฟ้าหลักๆแล้วครับเราซื้อมาจากตะวันออกกลาง ยู เอ อี กาตาร์จากนั้นขนผ่านลงมานะครับผ่านช่องแคบฮอร์มุสเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียแล้วก็เดินเรือเนี่ยเข้ามาสู่ที่พื้นที่ระยอง คำถามต่อมาครับถ้า Alaska LNG เนี่ยนะครับ มีบทบาทในบ้านเราแล้วก็คือแทนที่เราจะซื้อจากตะวันออกกลางทั้งหมดมาซื้อที่阿拉斯ก้าด้วยนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างทางกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ปลัดกระทรวงพลังงานคือปลัดนะครับประเสริฐสินสุขประเสริฐนี้เนี่ยนะครับท่านได้เดินทางไปเจรจาโครงการก๊าซธรรมชาติเหลวที่阿拉斯ก้าดังที่เคยรายงานข่าวมาแล้วนะครับโดยแหล่งข่าวจากกระทรวงพลังงานให้ข้อมูลกับพวกเราบอกว่าจากการสำรวจและก็หารือได้มีข้อสรุปเบื้องต้นบอกว่าแหล่ง阿拉斯ก้านั้นเป็นแหล่งที่ผลิตปิโตรเคมีที่มีศักยภาพในเชิงพาณิชย์ มีปริมาณก๊าซสำรองที่พิสูจน์แล้วในพื้นที่ North Slope มากกว่า สี่สิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตสามารถผลิตและส่งออก LNG ได้มากกว่า สี่สิบ ล้านตันต่อปีนะครับนอกจากนี้ครับการส่งออกไปยังภูมิภาคเอเชียคือส่งจากเขาเนี่ยมาที่เรานะครับ สะดวกมากครับ <coughs> ผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกท่านอาจจะถามว่ามันส่งกันมายังไงถ้าท่านดูแผนที่โลกท่านลุกส้มมาก็ได้นะครับ阿拉斯ก้าอยู่ตอนบนเลยเวลาส่งมาครับพื้นที่ตอนบนมันจะสอบเข้านะครับก็คือรัสเซียอยู่ข้างหนึ่ง阿拉斯ก้าซึ่งเคยเป็นของรัสเซียเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เขาเดินเรือลงตรงมาเจอญี่ปุ่นเลยนะครับ เจอญี่ปุ่นแล้วจากญี่ปุ่นปั๊บ จากนั้นเขาก็จะลงใต้มาที่บ้านเราเพราะเส้นทางการเดินทางเร็วกว่าที่จะเดินทางมาจากตะวันออกกลางอันนี้ในแง่ของโลจิสติกส์นะครับ ก็เลยบอกว่า เนื่องจากแหล่งก๊าซ阿拉斯ก้าเป็นแหล่งก๊าซขนาดใหญ่ ต้นทุนเนื้อก๊าซต่ำสหรัฐมีเครื่องจักรในการผลิตและการขนส่งที่มีประสิทธิภาพคาดว่าจะสามารถส่ง LNG มาประเทศไทยก็คือลงใต้นะครับลงมาญี่ปุ่นปั๊บแล้วก็ลงมาทางใต้นี้ได้ภายในเวลา สิบถึงสิบห้า วัน และท่านถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าส่งมาจากกาตาร์ ยู เอ อี ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับใช้เวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน เพราะฉะนั้นแตกต่างกันก็คือลงมาจากขั้วโลกเหนือก็ลงมาทางญี่ปุ่นจากนั้นก็ลงมาที่บ้านเรา นิดนึงนะครับ阿拉斯ก้าเนี่ยถ้าเราไปดูแผนที่ก็จะหน้าตาตลกนิดหนึ่งก็ถ้าเราไปดูมองแผนที่ก็จะพบว่า จักรวรรดิรัสเซียสมัยก่อนนะอยู่นี้阿拉斯ก้าดินแดนเดิมของเขาอยู่ตรงนี้ที่สุดแล้วในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ปีนั้นคือปฏิรูปเมจิปีสุดท้ายยุครัชกาลที่สี่ รัสเซียขายให้กับอเมริกา ราคา เจ็ดล้านสองแสน ยู เอส ดอลลาร์
ในวันนั้น
ในวันนั้น
อา
เทียบกับปัจจุบันก็คูณมาแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์
อืม
นะครับตอนนั้นตอนที่ซื้อมาโลกยังไม่ได้เริ่มต้นใช้น้ำมันเยอะ
อืมไม่รู้
โลกยังไม่รู้ว่ามีอะไรรัสเซียจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สามก็บอกอยากได้ใช่ไหมหลังสงครามใครมีไม่มีเงิน ขายไป เจ็ดล้านสองแสน
อืม
ที่สุดใครจะไปรู้แล้วครับว่ามลรัฐที่หนาวจัดนี้เนี่ยดันมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะมากมายและสามารถส่งลงมาสู่ประเทศที่ต้องการพลังงานเยอะๆอย่างญี่ปุ่นเกาหลีรวมถึงบ้านเราได้ด้วย
อืม จริงๆ ถ้าพูดแบบนี้แปลว่า location ของรัสเซียเดิมสหภาพโซเวียตเดิมเนี่ยก็เต็มไปด้วยแหล่งพลังงานมหาศาลทีเดียว
โอ้โหมหาศาลแค่ว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
หนึ่งคือยังไม่รู้สองคือยังไม่มีใครรู้เทคโนโลยีนี้ครับ
ใช่ ในการขุดเนาะ
คือคือใครจะไปทำท่อก๊าซ
อืม
และใครจะรู้ว่าวันหนึ่งเราสามารถเอาก๊าซเนี่ยมาอัดแน่นอ่ะให้กลายเป็นหยดน้ำได้อ่ะ
อือฮึ
ก็เลยกลายเป็น LNG ในปัจจุบันนี้แหละครับ
ค่ะอืม ก็เดี๋ยวว่าทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นไม่ใช่แค่มิติเศรษฐกิจนะคะ
อืม
แต่ว่าในภาพของภูมิศาสตร์นะคะแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศด้วยนะคะ
อืม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ